เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเริ่มเสื่อมลง ตัวคุณนั่นแหละที่รู้ดีที่สุด
Celvita เด็กลงแบบไม่เกรงใจใคร บำรุงลึกถึงระดับเซลล์
ย้อนวัย 6.8 ปีใน 1 เดือนได้ง่ายๆ แค่ฉีกชงดื่ม 1 กล่องมี 7 ซอง
นวัตกรรมล้ำ สูตรลับเฉพาะแบรนด์ ผ่านงานวิจัยที่ได้รับรางวัลโนเบล กระบวนการการผลิตและโรงงานมาตรฐาน เห็นผลปลอดภัย วางใจ Celvita คอลลาเจน
เริ่มดูแลสุขภาพแค่ 680 บาท ย้อนวัยให้คุณกลับไป 40 อีกครั้ง ซ่อมแซมร่างกายให้กลับมาแข็งแรง และอ่อนเยาว์อย่างที่คุณต้องการ Celvita ท้าพิสูจน์ผลลัพธ์ ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน